สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ CodeKids LearningWithCoding เพราะทุกการเรียนรู้สามารถ coding ได้พบกับอ้อมวัชราพรดอนแสงประจำ EP ที่ 50 ค่ะเรามาถึง EP ที่ 50 แล้วนะคะกับวันนี้ค่ะที่อ้อมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Top 10 นะคะสิ่งที่เราต้องกังวลเมื่อลูกของคุณนะคะหรือว่าเด็กเข้าสู่เทคโนโลยีนะคะจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นบทความที่อ้อมอ่านนะคะของศาสตราจารย์ professor นะคะ ดิโบรานะคะแฮเนอร์นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดเว็บไซต์ชื่อว่า Raising Digital Natives นะคะกับหัวข้อ Top 10 Concerns about Children and Technology นะคะคราวนี้เนี่ยทำไมอ้อมถึงต้องเอาเรื่องนี้มาพูดนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนพูดเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ AI ตัวอ้อมเองก็อ่าน paper อันนี้เยอะมากบวกกับพออ่านแล้วเอามาเล่าอ่ะมันก็จะแบบว่า มันเหมือนเป็นของ อนาคตคือเหมือนตอนนี้ถ้าเป็นบันไดนะคะข้อมูลที่อ้อมมีมันคือเลเวล10แต่ว่าสิ่งที่อ้อมสามารถถ่ายทอดเนี่ยอ้อมต้องเริ่มตั้งแต่0 1 2 3 4อย่างเงี้ยค่ะแต่การที่จะไป0 1 2 3 4อะค่ะ มันก็ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางอยู่นะตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีบางอันที่อาจจะเป็น0 1.2 1.3อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง 1.2 1.3 เนี่ยเป็นสิ่งที่เจอบ่อยและเยอะมากนะคะเมื่อเทียบกับ1 2 3 4ที่เราจะไปถึงเลเวล10นั้นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะคะเลยมาอ่านบทความหนึ่งนะคะก็เขาก็ได้พูดว่าสิ่งที่10ข้อที่คุณจะต้อง concern เกี่ยวกับเด็กๆนะคะแล้วก็เทคโนโลยีนะคะหรือว่าลูกของคุณหรือว่านักเรียนก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้มันน่าสนใจมากเลยคือว่าโดยเว็บไซต์นี้ค่ะเขาก็เป็น professor นะคะแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องคือเปิดบริษัทนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ความรู้สำหรับผู้ปกครองหรือว่า educator คือนักการศึกษาในระหว่างที่เด็กเนี่ยกำลังเข้าสู่เทคโนโลยีหรือว่า preschool อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องบางคนมีคำถามว่าลูกจะต้องใช้ iPad ไหมจะต้องใช้ชั่วโมงเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใช้มันจะมากเกินไปไหมแล้วถ้าเกิดไม่ใช้จะเป็นยังไงเคสที่อ้อมเคยเจอเลยคือว่าน้องไม่เคยแตะ iPad หรือเทคโนโลยีเลยพอเข้าไปสู่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะฟอนต์ Google Chrome เด็กก็ไม่รู้จักปุ่ม Escape เด็กก็ไม่รู้จักคือ ESC คือปิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปุ่ม Start ปุ่ม Restart สัญลักษณ์ symbol ต่างๆอ่ะที่มันอยู่ใน iPad หรือมือถือเรามันคือสัญลักษณ์หมดเลยนะคะแว่นขยายคือตัว Search ใช่ไหมแต่ว่าเด็กยังไม่รู้พอไม่รู้แล้วมันก็ช้ากว่าคนอื่นนะคะ ทำไมมันถึงช้ากว่าคนอื่นเพราะว่าในห้องเรียนบางทีเราเรียนพวก คอมพิวเตอร์พวกนี้ค่ะมันใช้เวลาประมาณ50นาทีกับเด็กจำนวน30คนอ่ะมันสอนไม่ทันนะคะมันก็ทำให้เขาช้าเขาอาจจะมองว่าเทคโนโลยีไม่เหมาะกับเขาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะมันเป็นเขายังไม่ได้เตรียมตัวก่อนที่จะเข้าโรงเรียนจริงๆหรือ ในกรณีที่ บางคนก็ให้เล่นเยอะมากเลยนะคะให้เล่นแบบ คือไม่รู้ว่าอันไหนเหมาะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอให้เล่นเยอะเกินไปเนี่ยพอเขาไปเจอที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าโรงเรียนมันช้าไปโรงเรียนมันไม่เหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยคืออย่างแรกก็จะสอนเพื่อนหน่อย ว่าจะเล่นแบบไหนก็อย่างที่สองเลยก็คือแบบ มีการแบบเฮ้ยมันช้าไม่เหมือนที่บ้านเลยไม่เล่นแล้วกลับบ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโมเมนต์นี้นะซึ่งเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาก็จะให้ความรู้ต่างๆเพราะว่าคนที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยก็ ทำงานทางด้านการศึกษาก็จริงๆก็จบ Media Technology and Society from Northwestern University นะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็น speaker ด้วยนะคะทำ organization ด้วยให้กับ corporate นะคะแล้วก็เป็นทำเวิร์กช็อปเองนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการศึกษาด้วยนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วเขาก็เลยให้ความสำคัญว่าจริงๆแล้วเขาก็มีหนังสือด้วยนะคะเป็นแบบ Helping Kids Thrive นะคะก็คือประมาณว่าอยู่ในโลกของดิจิทัลเราจะ drive ลูกของเรายังไงในโลกดิจิทัลนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของบทความต่างๆแต่อันเนี้ยอ้อมตั้งใจมาแล้วเพราะว่ามันเป็นเคสที่อ้อมเจอค่อนข้างบ่อยนะคะว่าจะเป็นยังไงดีนะคะ เราก็เลย list ออกมาเป็น10ข้อด้วยกันนะคะเริ่มจากข้อที่1ก่อนนะข้อที่1เดี๋ยวอ้อมจะอ่านข้อที่1ถึง10ก่อนนะคะแล้วก็มาขยายความแต่ละช่วงกันนะคะข้อแรกคือเวลาหน้าจอในการใช้งานนะคะข้อที่2คือวิดีโอเกมที่ใช้ระยะเวลาในการเล่นเท่าไหร่นะคะแล้วก็ข้อที่3คือทักษะการเข้าสังคมนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่เขาอยู่นะคะข้อที่4คือเรามีความมั่นใจขนาดไหนในการใช้เทคโนโลยีนะคะหรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตนะคะข้อที่5คือการเรียนแบบดั้งเดิมเนี่ยส่งผลกระทบอะไรกับเขาไหมนะคะกับการเรียนดิจิทัลนะคะข้อที่6คือเด็กสามารถโฟกัส อะไรไหมในเวลาที่แบบมี เขาเรียกว่าสิ่งรบกวน รอบข้างอะไรเงี้ยค่ะข้อที่7เลยคือเด็กๆสามารถสนุกกับการใช้เทคโนโลยีได้หรือเปล่านะคะข้อที่8คือผู้ปกครองของกลุ่มอายุเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงอันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวอ้อมจะมา wrap up ให้ฟังนะคะข้อที่9คือโซเชียลมีเดีย สร้าง FOMO หรือไม่นะคะ Fear of missing out นะคะ แล้วข้อที่10คือการเชื่อมต่อระหว่างผู้ปกครองแล้วก็คุณครูนะคะเริ่มจากเขาบอกว่า อย่างตัวอ้อมเองเนี่ย มีเคสหลายเคสเลยระหว่างผู้ปกครองแล้วก็คุณครูเนี่ย ก็เลย list ออกมาแล้วก็อ่านอันนี้ถูกใจมากเลยค่ะว่าในกรณีที่ ข้อแรกเลยก็คือเวลาหน้าจอเนี่ยมันเท่าไหร่มันถึงจะพอดีนะคะ how much screen time in too much นะคะคือตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเด็กๆเนี่ยจะไม่หยุดพักจากเทคโนโลยีอ่ะคือเด็กสามารถถือมือถืออย่างนั้นได้ทั้งวันนะคะไม่มีความเหนื่อยนะคะข้าวก็ไม่กินก็อยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านนะคะสำหรับ ที่ทำงานหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ใช้ หน้าจอในห้องเนี่ยมันก็เป็นดิจิตอลกันหมดแล้วนะคะคราวนี้เนี่ย เราต้องเซตเวลาค่ะในการที่เราจะให้เขา connect หรือว่าใช้จอนะคะถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็พวก corporate ก็จะชอบแบบล็อก Facebook ล็อกอินเทอร์เน็ตไม่ให้เข้าข้างนอกใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบคนทำงานก็ทำงานใน Facebook แล้วอะอย่างตัว CodeKids เองก็ใช้การส่งงานใน Facebook Workplace ในการส่งพวกกราฟิกพวกงานคอนเทนต์อะไรเงี้ยมันหนีไม่ได้เลยกับการที่จะต้องใช้ Facebook อะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเด็กอะค่ะเราก็ต้องบอก rules หรือว่ากฎที่เราอยู่ร่วมกันด้วยนะคะว่าช่วงเวลาเนี้ยเราจะทำยังไงนะคะเรามีเวลาเรียน30นาทีเรามีเวลาเรียน2ชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงนี้เราจะต้องทำอะไรกันบ้างเราต้องสื่อสารกับเขาตั้งแต่เริ่มนะคะถ้าเราไม่สื่อสารกับเขาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มเนี่ยเวลาเราบอกเขาระหว่างทางเนี่ยมันจะเป็นการบังคับและมันไม่ใช่ข้อตกลงที่จะอยู่ร่วมกัน อย่างเคสของ CodeKids เองเนี่ยบอกว่าเวลาทำบุฟเฟ่เนี่ยจะบอกว่าชั่วโมงนี้ชั่วโมงที่เราทำโปรเจกต์ร่วมอีกชั่วโมงนึงเป็นชั่วโมงที่ทำแบบฝึกหัดของตัวเอง เราต้องคุยกับเขาตั้งแต่คลาสเริ่มเลยถ้าเราอยู่ดีเราปิดจอทุกคนแล้วเราก็ให้เด็กมาทำโปรเจกต์ร่วมกันนะมันไม่แฟร์ เราต้องยื่นข้อเสนอว่า you จะ join ไหมถ้า you join you ต้องรับเงื่อนไขนี้แต่ถ้ารับเงื่อนไขนี้ไม่ได้ you ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่มาเรียนกันแบบนี้นะคะอันต้องสื่อสารแต่แรกนะคะข้อที่2เลยคือวิดีโอเกมเนี่ยเราใช้เวลามากเกินไปหรือเปล่าคะจริงๆแล้วเกมกับเด็กเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะแต่ว่ามันก็มี2มุมมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีนะคะคราวนี้เนี่ยสิ่งที่อ้อมเจอเลยก็คือว่าเราสามารถให้เด็กเล่นเกมได้ แต่ต้องมีคนนั่งอยู่เป็นเพื่อนเขาค่ะ คือเราไม่สามารถที่จะให้อันนี้ iPad และนี่เกมหนูเล่นไปเลยแล้วเราไปทำอย่างอื่น เราเล่นมือถือของเราเราทำงานของเราเราไปดูทีวีไม่ได้นะคะเด็กเล่นเกมเราต้องอยู่กับเขาเพราะว่าหลายๆคนที่มีปัญหาคือปล่อยให้เขาเล่นเกมไปเลย โดยไม่ได้อยู่กับเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้คำพูดหยาบคายหรือเปล่าหรือว่าไอ้ คลิปต่างประเทศที่เขาพูดมาค่ะมันโอเคกับลูกเราไหมพฤติกรรมต่างๆที่เขาใช้ค่ะอย่าปล่อยอย่าคิดว่าการให้ลูกเล่นเกมเนี่ยคือ เอาไปเลย iPad เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก30นาทีไม่ได้นะคะเราต้องนั่งเป็นเพื่อนเขาแล้วเราก็ต้องเหมือน consult เขาอะค่ะเพราะว่ามันดีซะอีกนะที่เราจะได้เล่นไปกับลูกเนี่ยนะคะแล้วก็อย่างตัวเคส CodeKids เองล่าสุดเนี่ยตัว Minecraft เนี่ยคนอื่นมักจะบอกว่าเป็นรุนแรงจริงๆแล้วมีนักเรียนของเราเนี่ยเป็นแชมป์ Minecraft คนแรกของประเทศไทยเมื่อประมาณ6ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้น้องก็โตและน้องเรียนที่สาธิตธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็ เขาเป็นแชมป์ Minecraft ของประเทศไทยตั้งแต่เขา6ขวบอะค่ะโตมาเขาก็ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวเลยนะคือผ่านไป6ปีน้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมแล้วก็มี logic ที่ดีแล้วก็เขียนโค้ดได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Minecraft ไม่ได้อันตรายเลยแต่ Minecraft สอนให้เด็กสร้างเกมแล้วเวลาเขาสร้างฉากต่างๆอ่ะเขาต้องเขียนโค้ดนะคะเขาไม่ได้แบบว่าลากวาง แบบ object กำแพงวางบนนี้ไม่นะมันต้องเกิดจากการเขียนโค้ดเข้าไปก่อนเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่อาจจะต้องนั่งเล่นเกมกับเด็กด้วยนะคะแล้วก็เซตเวลาว่าโอเคเราจะเล่นเกมพวกนี้30นาทีต่อวันก็พอแล้วเราจะเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่3เลยคือทักษะ เขาเรียกว่า ทักษะสังคมที่เขามีอยู่มันมีความเสี่ยงหรือเปล่านะคะอันนี้จะต่อยอดจากข้อ2ในกรณีถ้าเราไม่ได้อยู่กับเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ในกลุ่มคนที่พูดจาไพเราะหรือเปล่าทำตัวน่ารักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดบางทีเนี่ยเวลาเขาไปอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเขากลับมาเขามีเรื่องเล่าว่าเพื่อนทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไบแอสไปนะก็ฟังไปเรื่อยๆก่อนว่าโอเคเพื่อนเขาพูดหยาบคายแล้วหนูรู้สึกยังไงหนูมีความ มียังไงแล้วเกมแบบนี้มันดีไหมค่ะไม่ใช่ว่าเกมมันไม่ดีนะบางทีเกมที่ดีอ่ะคนเราไปใช้มันก็อาจจะไม่ดีได้ไงถ้าคนมันจะไม่ดีถูกไหมหรือบางเกมที่มันไม่ดีแต่ว่าคนดีไปเล่นเนี่ยโอเคมันก็อาจจะเสี่ยงที่มันจะไม่ดีได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากให้ก่อนที่จะตัดสินนะคะให้ลองมานั่งคุยกับน้องๆก่อนว่าเฮ้ย หนูคิดว่ามันดีหรือเปล่าเพื่อนพูดคำหยาบโหมันเจ๋งมากเลยอ่ะครูมันแบบมันที่สุดอะจริงๆน้องเขาจะบอกว่าโคตรๆนะแต่แบบมันที่สุดแต่ครูเนี่ย โอเค แล้วถ้าเกิดเราคุยในเกมอะกับคุยกับครูอย่างเงี้ยคำพูดแบบนี้สามารถพูดได้หรือเปล่าเด็กก็ตอบไปเราพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีในห้องเรียนเด็กบอกว่าสนุกโคตรๆเลยอ้อมก็หันไปบอกเลยบอกว่าสนุกมากๆก็ได้ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะไม่บอกเขาว่า อย่าพูดคำหยาบเพราะเด็กบางทีคำว่าโคตรๆเขาก็อาจจะคิดว่ามันไม่ได้หยาบคายก็ได้แต่เราต้องให้ซอสเขา ต้อง consult เขาว่า พูดสนุกมากๆก็ได้ลูกก็ดีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยค่ะเขาจะได้เข้าใจว่าอ๋อคำว่าโคตรๆเนี่ยมันอาจไม่เหมาะนะแต่คำว่าสนุกมากๆก็อาจจะ work กว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต่อเนื่องมาจากข้อ2ว่าถ้าเราไม่ได้อยู่กับลูกของเราลูกของเราก็จะคุยไม่น่ารักแบบนี้กับคนอื่นเนี่ยแหละแล้วมันจะติดค่ะ มันจะติด เพราะว่าเอาง่ายๆเลยอย่างเราบอกว่าเราเป็นคนแบบไหนเราจะมีเพื่อนแบบนั้นเราอยากเป็นเศรษฐีเราต้องพบเพื่อนเศรษฐีคน5คนที่อยู่ในวงโคจรเราเป็นตัววัด ฐานะความเป็นอยู่ของเรา mindset ของเราใช่ไหมคะ ถ้าลูกของเราอะค่ะ ไปโรงเรียนเจอเพื่อนแบบนี้นะคะกลับมาบ้านเราไม่ได้มีเวลาให้กับเขาแล้วเราก็ให้ iPad เขาเขาก็มีมือถือของเขาแล้วเขาก็อยู่กับเพื่อนของเขาบนโลกออนไลน์อีก8ชั่วโมงที่อยู่ที่โรงเรียน 6-8 ชั่วโมงที่อยู่ที่โรงเรียนและอยู่ที่บ้านอีก10ชั่วโมง อยู่ที่บ้านอีก4ชั่วโมงเป็น10ชั่วโมงนอนอีก8ชั่วโมงเป็น18ชั่วโมง8ชั่วโมงที่เหลือคือกินข้าวเดินทางอะไรค่ะ เวลาของเรากับลูกเรามันน้อยมากเลยนะ แล้วเราจะบอกว่าทำไมลูกหยาบคายกับเราขนาดนี้จริงๆแล้วบางทีลูกก็ แล้วสุภาพมันต้องยังไงอะ แล้วสุภาพมันคือแบบไหนใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย ก็ต้องดึงเวลาเทคโนโลยีหรือว่าเกมพวกนี้ออกมาอยู่อ้อมอกเราให้มากที่สุดเพื่อคุยกับเขาแต่ว่าถ้ามันหลุดอายุ15ไปแล้วมันก็จะกู้กลับมายากหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหมดหวังนะก็สามารถเบลนไปได้ต้องใช้ บุคคลที่3คลาสสัมมนาหรือคนอื่นที่ช่วยไว้นะคะ ข้อที่4เลยก็คือเราอะตัวเราเองอะผู้ปกครองเนี่ยมีความมั่นใจและความปลอดภัยขนาดไหนบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ มันมีเคสหนึ่งนักเรียนในคลาสเนี่ยก็บอกว่าครูผมเคยเอาเลขบัตรเครดิต ของแม่ผมไปซื้อเกมออนไลน์ด้วยนะมันมีนะคะ แสบๆเยอะนะคะเด็กใน CodeKids นะคะบอกว่าแล้วหนูทำยังไงลูกก็แต่พอมันต้องให้ใส่รหัส3ตัวข้างหลังแล้วมันเข้าไปที่แบบระบบ มือถือของแม่อะไรเงี้ยแม่ก็รู้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางทีคอมพิวเตอร์ของเราหรืออะไรเงี้ยคือ ส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยมีคนสอนให้อ่าน instruction agreement ต่างๆเนี่ยแต่อ้อมต้องบังคับให้อ่านนะ ไม่ใช่ว่าเห็นสัญลักษณ์เครื่องหมายอ่าน accept กับเครื่องหมายกากบาทเนี่ยเราจะให้ปิดกากบาทเลยแล้วมาถามเราไม่ได้นะ เราต้องสอนให้ลูกอ่าน instruction เงื่อนไขต่างๆเลยว่ายุนจะยอมรับกฎอันนี้หรือเปล่า และทุกครั้งที่เราใส่รหัสบัตรเครดิตรหัส Facebook หรือรหัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะขึ้นอัตโนมัติขวามือข้างบนเลยว่าคุณอยากจะ save password พวกนี้ไหมไม่จำเป็นต้องไม่ต้อง save ก็ได้นะคะเพราะมันจะ save รหัสบัตรเครดิตของเราทุกอย่างตรงนั้นเลยแล้วเวลาที่ลูกเราจะซื้อของมันก็จะขึ้นเลขอันนั้นอัตโนมัติให้กด submit และจ่ายเงินได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไว้ใจอินเทอร์เน็ต นะคะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยนอกจากสมองของเรา กับสิ่งที่เราเขียนบนกระดาษแล้วเราไม่ให้ใครเห็นเลยอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องสอนน้องๆด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าน agreement ข้อตกลงต่างๆและเรื่องของบัตรเครดิตไม่งั้นเนี่ยน้องเขาไม่รู้อะค่ะพอไม่รู้เขาก็ทำอะไรที่ มันคาดไม่ถึงได้เหมือนกันนะคะข้อที่5เลยคือ การเรียนรู้แบบดั้งเดิมเนี่ยมันมีผลและมันมีความเสี่ยงไหมนะคะ ก็ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยมันไม่ค่อยมีความเสี่ยงเท่าไหร่เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาฝึกให้เด็กรับผิดชอบแต่อายุ17อย่างเวลาไปต่างประเทศนะคะ คนที่อยู่ใน คนที่มี family เขามีครอบครัวเนี่ยอายุ17เขาจะให้ลูกไปทำงานแล้วก็ bye bye เลยนะไปหาเลี้ยงชีพส่งตัวเองเรียนอยากเรียนมหาลัยอยู่ก็ส่งตัวเองเรียนไปเลยอะไรเงี้ยนี่คือธรรมเนียมของต่างประเทศเพราะฉะนั้นเด็กเขาก็จะฝึกความรับผิดชอบตั้งแต่อยู่ในบ้านนะคะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่ทำอะไรอยู่ต้องได้แบบนี้แล้วก็ play and learn นะคะแล้วก็เรียนรู้จากการลงมือทำนี่คือต่างประเทศเด็กก็จะออกมาใช้ชีวิตตั้งแต่อายุ17นะคะอยากเรียนจบปริญญาตรีอยู่ก็ต้องทำงานพาร์ทไทม์เพื่อเอาเงินไปเรียนหรือว่าอยู่ต้องเก่งมากๆเพื่อสอบชิงทุนมหาลัยเด็กพวกนี้ก็จะมีความวิริยะอุตสาหะมีความอดทนรอได้เนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถรับผิดชอบได้รู้จัก time management ได้ดีนะคะแต่ว่าสำหรับเมืองไทยแล้วเนี่ยบางทีอ้อมก็ยังเห็นแบบ อย่างตัวอ้อมเองโอเคอย่างตัวอ้อมเองทำงานแต่อายุ15แล้วก็ส่งตัวเองเลี้ยงคือแม่อ้อมจะเลี้ยงเหมือนไม่ใช่คนไทยเลยแม่อ้อมก็จะเลี้ยงแบบ สไตล์แบบอยู่ต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันก็ทำให้การเรียนรู้ของเราจะเป็นสไตล์ฝรั่งซะส่วนใหญ่นะกับการใช้ชีวิตแต่ว่าเมื่อเทียบกับเพื่อนหลายๆคน ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับที่บ้านอยู่ใช่ว่าจะไม่ดีนะคะเพราะบางทีการอยู่ที่บ้านมันก็ save cost ไงแต่ว่าไม่ได้ explore หรือว่าทำงานหรือว่า ไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆอ่ะ คือโดยส่วนตัวเองอะอ้อมออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 19-20 เพื่อ มาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เพราะว่าเราทำงานมา 5-6 ปีแล้วพ่อแม่ก็เห็นความ บรรลุนิติภาวะของเราแล้วว่าโอเคเราน่าจะจัดการชีวิตตัวเองได้ถ้าเราไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อ้อมก็เชื่อว่าถ้าเกิดอ้อมกลับไปบ้านแม่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันจะดีเหรอมันเสี่ยงไปไหมกลับมาบ้านไหมกลับมานอนบ้านแล้วกันไม่ต้องไปทำหรอกอยู่ที่บ้านก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยอ้อมไม่อยากได้ยินแบบนี้ <laughs> อ้อมก็เลยต้องออกไปข้างนอกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเรากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าประสบการณ์ experience ของเราเนี่ยเวลามันหมุนไปเรื่อยมันย้อนกลับมาไม่ได้ นั้นเนี่ย ก็ยังมองว่าถ้าเกิดตัวอ้อมเองยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมอ้อมก็คงอาจจะไม่ได้มาถึงณจุดนี้ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่หัวชนฝาแล้วก็บอกว่าแม่หนูจะไปหนูจะไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ตอนนี้มันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วนะเพราะว่างานที่ทำเนี่ยมันไม่ต้องมาทำในที่ออฟฟิศแล้วไง มันสามารถทำออนไลน์ได้แต่สิ่งที่จะต้องฝึกมากๆเลยเรื่องของ time management แล้วก็ความรับผิดชอบความมีวินัยซึ่ง ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองหรือคุณครูถ้าเราไม่มีความอดทนความมีระเบียบวินัยเนี่ยและความรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ work นะคะอันนี้จะเห็นเลยว่ามันไม่ work นะคะ นั้นเด็กไทยก็ต้องฝึกตรงนี้ด้วยนะคะข้อที่6เลยคือเด็กสามารถโฟกัสอะไรได้หรือเปล่าเวลาที่มีเสียงรบกวนเขาจะมีวิธีการจัดการยังไงนะคะ ในห้องเนี่ยอ้อมมักจะตั้งกฎว่ามี care นะคะ careful คือแบบว่าประมาณว่าให้เขารู้จักแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่นเวลาเขาเล่นเกมเปิดเกมเสียงดังนี้เนี่ยให้เขาสังเกตเพื่อนข้างๆด้วยว่าเพื่อนข้างเอามืออุดหูหรือเปล่า หรือว่าถ้ามันสร้างความไม่พอใจกับเพื่อนมากๆเนี่ยก็ใส่หูฟังเอาไหมอะไรเงี้ยใส่แค่ข้างเดียวพอ หรือในขณะเดียวกันเวลาที่เราเนี่ยเจอเพื่อนพูดเสียงดังๆกรอกใส่หูแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไงเราจะนั่งอยู่ตรงนั้นเฉยๆไหมหรือเราจะเดินไปโต๊ะตรงข้ามหรือว่าเราต้องขอพื้นที่ส่วนตัวหรือว่าเราต้องขอคุณครูคะแบบเสียงดังมากเลยหนูอยากให้เพื่อนเงียบได้ไหมคะอะไรเงี้ยค่ะเด็กจะมีวิธีการรับมือตรงนี้ยังไงเวลาที่เรากำลังโฟกัสทำอะไรอยู่แล้วมันมีสิ่งอื่นรบกวนนะคะ คราวนี้เนี่ย เด็กทุกคนก็มีทั้ง introvert extrovert แล้วก็ ambivert นะคะดังนั้นเนี่ยแต่ละช่วงเวลาของเขามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องฝึกให้เขาที่จะโฟกัสจดจ่ออยู่อย่างอ้อมเองตอนนี้กำลังอัดพอดแคสต์แล้วก็ อ่าน paper ไปด้วยนะคะก็จะมีลายเด้งขึ้นมาอยู่บนขวาล่างขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องเลือกว่าเฮ้ยเราจะกลับไปอ่านไลน์หรือว่าเราจะนั่งอัดพอดคาสต์ต่อในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือสิ่งที่เด็กจะต้องฝึกการโฟกัสด้วยนะคะ ข้อที่7เลยคือเด็กๆเนี่ยยังสามารถสนุกไปกับเทคโนโลยีได้หรือไม่นี่เคสตรงมากๆเลยค่ะเพราะว่า ก่อนหน้านี้อ้อมเคยเปิดคลาส Python แล้วก็สอน Python คุณครูเพื่อเอาคุณครูมาสอน Python เด็กต่อนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือจะมีน้องๆต่างจังหวัดเนี่ย แบบเด็กโตประมาณ 14 15 อายุหรือบางทีอายุ16เนี่ยอยากมาเรียนกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งรถไฟมานั่งรถตู้มาจากโคราชเพื่อมาเรียนกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาเรียนแล้วเนี่ยเขาเข้าใจแล้วเขาก็กลับไปที่บ้านต่อที่โคราชแต่ว่า พอเขาไปที่โรงเรียนเนี่ยคุณครูตอบไม่ได้ แล้วเขาก็ติดต่ออ้อมไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าพอมันเป็นโค้ดเรื่องพวกนี้ค่ะมันต้อง เปิดจอแล้วต้องมานั่งคุยกันหรืออัดวิดีโอจอขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าบางที coding อาจจะยังไม่ถึงเวลานะตอนนี้ที่เขาจะต้องเรียน ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเรียนมากๆแต่ว่าแค่ความรู้ต่างๆเนี่ยมันยังไปไม่ถึง นี่คือสาเหตุว่าทำไม CodeKids ต้องให้ความรู้เรื่องการ coding มีคลาสฟรีมีทำออนไลน์มีไลฟ์อะเพราะว่า ต่อให้อ้อมสอนเด็กเก่งขนาดไหนอะถ้าสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงเรียนอะยังไม่ได้ปรับตัวค่ะมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเรียนไปก็เท่านั้นนะเรียนไปก็ยังไม่มีใคร support เขาอยู่ดีอะแต่นี่คือสาเหตุที่ CodeKids ยังต้องดำเนินต่อไปเพื่อที่จะได้มีข้อมูลให้ส่งให้กับทุกคนได้มากที่สุดนะคะ ข้อที่8เลยคือผู้ปกครองของกลุ่มอายุที่แตกต่างกันควรจะคาดหวังอะไรนะคะอ้อมเคยเจอเคสที่แบบคุณแม่ อายุ35มีลูกอายุ7ขวบอันนี้กำลังโอเค แต่อ้อมเคยเจอเคสที่ลูกอายุ9ขวบแต่คุณแม่อายุประมาณ50อ่ะ คือมันห่างกันประมาณ40ปีนะคะ มันทำให้ คุณแม่เนี่ยก็มีความคาดหวังอย่างนึงแล้ว ตัวน้องเองที่ตามโครงสร้างสมองเด็กตามจิตวิทยาแล้วเนี่ย น้องเขายังต้องการเรื่องของ การยอมรับมีเพื่อนฝูง ต้องเรียนรู้เรื่องเกมต่างๆเพื่อมีเรื่องคุยกับเพื่อนไม่งั้นมันไม่มีเรื่องคุยกับเพื่อนนะคะเพราะมันไม่มีเรื่องคุยกับเพื่อนมันไม่มีเพื่อนพอไม่มีเพื่อนก็ไม่อยากเรียนมันไม่สนุกแล้ว แต่ว่าทางคุณแม่เองก็ไม่อยากให้ลูกเล่นพวกนี้เพราะรู้สึกว่าตอนสมัยที่คุณแม่เองยังเด็กๆคุณแม่ไม่ได้มีเทคโนโลยีแบบนี้คุณแม่ก็อาจจะแบบ เล่นตามปกติอย่างอ้อมมีเล่นอะไรอย่างเงี้ยหม้อข้าวหม้อแกงเย็บปักถักร้อยใช่ไหมคะการ์ตูนแบบตุ๊กตากระดาษอะไรเงี้ย ก็ยังไม่มีเทคโนโลยีก็เลยมีความ สงสัยว่าทำไมลูกเราต้องเล่นเทคโนโลยีเราใช้ชีวิตได้ทุกวันนี้จนถึงอายุ50ปีเนี่ยเพราะว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเราผ่านประสบการณ์ที่ไม่มีเทคโนโลยีมาก่อน แต่ถ้าเกิดเด็กเล่นเทคโนโลยีแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันทำให้เขาอาจจะอดทนไม่ได้นู่นนี่นั่น1 2 3 4ซึ่งมันก็มีบางข้อที่จริงบ้างแล้วก็ไม่จริงบ้างหรือว่ามันอาจจะจริงแต่อาจจะยังไม่ถึง 100% อย่างเงี้ยค่ะทั้งนี้นั้นเนี่ยอยากให้ผู้ปกครองเรามานั่งเช็คกับตัวเองก่อนว่าเราคาดหวังอะไรกับลูก แล้วก็ สิ่งที่อ้อมอยากจะเชิญชวนเลยคือโครงสร้างสมองเด็กแต่ละอายุเนี่ยลูกต้องการอะไร เด็กเขามีกราฟฮอร์โมนของเขานะคะจนถึงอายุประมาณ15ปีว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ15ปีในแต่ละวันเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้างเขาต้องรับมือกับเพื่อนเขายังไงบ้างกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เซลล์สมองขยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้ามเนื้อสมองฝั่งซีกซ้ายซีกขวาด้านหน้าด้านหลังท้ายทอยคือทุกอย่างมันต้องขยายใหญ่เรื่อยๆแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อของมันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรายังเซตตรงนี้ไม่ได้ยังไม่มีความเข้าใจว่าลูกเราอายุ9ขวบต้องการแบบนี้เราอายุแบบนี้ต้องการแบบนี้ค่ะมันจะหาจุดตรงกลางยากมากๆและมันจะเกิดความไม่เข้าใจ ด้วยนะคะอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนว่าอยากให้ผู้ปกครองอะค่ะลองมานั่งรีเช็คกับตัวเองว่าเนี่ยเราต้องการอะไรจากลูกเราต้องการอะไรจากเขาและอยากให้เขาเป็นแบบไหน แต่ถ้าเป็นภาษาทางพุทธศาสนาก็จะบอกว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเนาะ ส่งลูกจบอายุ20แล้วก็ทางใครทางมันและเราก็ต้องดำรงชีวิตด้วยตัวเองเขาลูกของเราก็ต้องดำรงชีวิตด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้อยากจะเชิญชวนให้เรามานั่ง recheck ออกมาแต่ละข้อเลยว่าเราต้องการอะไรจากเขานะคะ ข้อที่9เลยคือโซเชียลมีเดียสร้าง FOMO หรือเปล่า FOMO ในภาษาของ Marketing เนาะเมื่อสมัยทำ Digital Marketing คือ Fear of Missing Out นะคะหมายถึงว่า รีบกดสั่งซื้อเลย5ชิ้น10สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือเอาทฤษฎีความกลัวให้เรา take action บางอย่างเพื่อเราจะต้องเอาของอันนั้นขึ้นมานะคะ ซื้อเลยตอนนี้ไม่หลังจากนี้คือหมายถึงมันจะมีทฤษฎีแบบนี้เยอะมากนะคะโซเชียลมีเดียสร้าง fear of missing out หรือว่า FOMO กับลูกเราหรือเปล่าลูกเราจะต้องรีบคือต้องอะไรขนาดนั้นไหมเนี่ยค่ะ เวลาที่เจอ action อะไรแบบเนี้ย อ้อมจะชอบใช้กับเด็กนะคะ fear of missing out ขึ้นมาเนี่ยบอกว่าถ้าเราบอกว่าเด็กอะรอก่อนรอก่อนใจเย็นอย่างเงี้ยค่ะรอก่อนกับใจเย็นนะตอนนั้นมันรอก่อนกับใจเย็นไม่ได้อะแต่เราชวนเขาออกมาข้างนอกก่อนรอบนึง คำว่าออกข้างนอกคือพาจุดโฟกัสของเขาออกมาเล่นข้างนอกก่อนเช่น คิดว่ายังไงอะ คิดว่าอันนี้เป็นยังไงอะไหนลองอธิบายให้ครูฟังหน่อยสิ ไหนลองอธิบายตรงนี้ก่อนหน่อยสิว่ามันคืออะไรอะมันจะหลุดจากโฟกัสตรงนั้นไปเลยว่าไอ้ปุ่มที่มัน fear of missing out ขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไร เด็กเป็นแบบนี้จริงๆนะคะบางทีเด็กไม่ได้แบบมีลูกล่อลูกชนอะไรเยอะเลยนะคะแค่แบบพาจิตเขาอะค่ะพาสมาธิของเขาเนี่ยออกมาข้างนอกก่อนเราค่อยกลับไปคุยเรื่องนั้นเขาบอกอ้าวมันหายไปแล้วมันลืมไปแล้วมันไม่มีนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้นะแล้วก็ข้อที่10นะคะข้อสุดท้ายคือการเชื่อมต่อคือความสัมพันธ์นะคะระหว่าง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูและผู้ปกครองเนี่ยมีความเสี่ยงไหมนะคะ การไม่คุยกันน่ะ การทะเลาะกันน่ะเป็นสิ่งที่ไม่ work แต่การไม่คุยกันเป็นสิ่งที่ไม่ work ยิ่งกว่านะคะ อ้อมชอบให้เด็กคุยกับอ้อมตรงๆคอมเมนต์ตรงๆว่าครูงานครูมันไม่โอเคโอเคไม่โอเคเพราะอะไร ครูว่างานเราไม่โอเคนะมันก็จะดู ไม่ค่อยน่ารักสำหรับเด็กและเด็กจะรู้สึกบางทีเขาจิตใจเขายังไม่แข็งแรง หน้าที่ของเราเลยคือ ผลงานเราก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าเอาแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้หนูคิดว่าหนูอยากทำอะไร ถ้าเวลาครูให้อีก5นาทีเนี่ยถ้าเราอยากจะเพิ่มเติมอ่ะเราอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนเพราะอะไร ดึงจุดสนใจของเขาขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเวลาเด็กคอมเมนต์เราอ่ะเราก็ต้องขอบคุณเขานะขอบคุณมากนะสำหรับคอมเมนต์ขอบคุณนะที่ถามคำถามนี้ดีมากเลยช่วยคนอื่นได้เยอะมากเลยนะลูกอะไรเงี้ย แต่เวลาถ้าเกิดเด็กเกิดอะไรแล้วบอกว่างานนี้ไม่ดีงานนี้ไม่โอเคไม่ชอบอ่ะครูว่ามันไม่ work ไม่ได้นะคะ หน้าที่ของครูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันดีนะ แต่อยากทำให้มันดีกว่านี้ไหมเดี๋ยวครูจะบอก เด็กก็จะบอกเฮ้ยดีได้เหรอดีกว่านี้ได้อีกเหรอใช่ดีได้กว่านี้อยากรู้ไหมอยากรู้เดี๋ยวครูบอก แต่อย่าบอกว่าไม่ถ้าไม่อยากรู้ไม่เป็นไรไม่ได้เด็กก็จะบอกว่าไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้วไม่อยากรู้เข้าใจไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้อง ไม่ว่าจะเป็นครูหรือผู้ปกครองอะค่ะต้องใช้ทฤษฎีนี้กับเขาเวลาเขาพูดตรงๆมาแล้วหน้าที่รับฟังหรือบางเรื่องอ้อมก็ยอมรับว่าบางเรื่องอ้อมก็หูร้อนหรือบางเรื่องอ้อมก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนี้ผลลัพธ์มันจะออกเป็นอะไร เหมือนเราเรียน1 บวก 1 เท่ากับ2มาเป็น100ครั้งแล้วอะค่ะเรารู้เลยว่าแค่เด็กอ้าปากก็รู้แล้วว่ามันจะผลลัพธ์มัน1 บวก 1มันคือ2แต่หน้าที่ของเราคือเราต้องนิ่งแล้วก็รับฟังวางของทุกอย่างในมือแล้วก็ฟังเขาว่าโอเคไหนเล่ามาหน่อยสิอ๋อมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ๋อมันดีมากเลยอ๋ออ๋ออ๋ออะไรเงี้ยค่ะ เหมือนจะเป็นการเล่นละครนะแต่ถ้าเราตั้งใจฟังเขาดีๆเราจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรเพราะบางทีเด็กเขาไม่ได้เรียนฝึก storytelling ฝึกอ่านนิทานแบบทุกบ้านที่จะต้องเป็นอะไรเงี้ยบางคนก็นึกถึง3 4 5 9 10ลอยๆขึ้นมาเราต้องจับประเด็นให้ออกแต่ถ้าการจับประเด็นให้ออกก็คือการตั้งใจฟัง ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ผู้ปกครองนะคะลองเช็ค10ข้อนี้นะคะว่า10ข้อที่ต้อง concern เมื่อเทคโนโลยีมาถึงนะคะหรือว่าเมื่อเวลาที่น้องเจอเทคโนโลยีนะคะหวังว่าคลิปนี้ EP นี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ปกครองทุกคนนะคะสำหรับวันนี้อ้อมต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ